อ้าวอะไรครับเนี่ย
ไปได้บ่ล่ะเฮา
จะไปยังไงอะ เฮ้ยต้นไม้ลมหักอะ
รถเฮาบูไปได้บ่นี่
แม่ เส้นใดนี่เริ่มได้บ่ ระวังเด้อ
ขวกวาง
หูกระจกหูกระจก พับ เพิ่นเบิ่งให้อยู่ โอ้ย ไปได้บ่เนาะ
ตรงไปก่อน
โอ้ ชิดขวาหน่อย ขวาได้ไหมอย่ามันขวกข้างเทิงไหม อย่าขวกเด้อ แม่ต้นอันนี้ก็ล่มลงมาจังซี่
ไปได้อยู่ว่าซั่น
ได้บ่ค่ะ
ได้อยู่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยแม่ แม่
มาจังได๋เนาะต้น
จังว่า
ไม้แห้งนี่เนาะ
เออมันล่ม แม่ทางมันเป็นทางเขาปะเนี่ย <laughs> นี่เออพอแล้วให้ไปก่อน อ้าวเฮาก็ได้
ไฟไหม้ป่า
มันเหงามันก็เลยหัก ขอบคุณค่ะ โอ้ย จังแม่นพากันมีน้ำใจ
ฟ้าทางแบบสั้นแห้ง มันเป็น
เบิ่งทางบัดเนี่ย
GPS มันมาพามาทางลัดแหมซึ่งมันขึ้นภูแหม
มาทางแหม่สั้นที่รีที่รีขึ้น
สมพอเขาติดป้ายบ่ให้รถอันใหญ่มากเนาะแต่ว่ากลับรถเดี๋ยวนี้
อ่า เรา เออกลับรถเดี๋ยวนี้ เมืองสั้นแห้ง โอ้ อันนี้คือเราจะไปหนองบัวซอบ่
แม่น
หนองบัวซอจาก โคราชมา
เฮาแล่นเส้นอันแล่นเส้นโนนสังมานี่นะ
เอาพี่น้องใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังค่ะ